แกรม AREA นะคะเขาจะมีให้เราเลือกใช้งาน 2 รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะไฟล์ Data นะคะ ก็คือการคำนวณหาค่าพื้นที่นะคะ จากไฟล์งานเดิมที่เรามีเก็บไว้นะคะ ค่าตัวกล้องนะคะก็จะรันขึ้นเป็นจุดที่ 4 นะคะ หากเราต้องการคำนวณหาค่าพื้นที่ในจุดถัดไปนะคะ ก็ให้ทำตามขั้นตอนเดิมได้เลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะสาธิตการใช้งานโปรแกรม AREA ค่ะ โปรแกรมการคำนวณหาค่าพื้นที่นั่นเองนะคะ ค่ะและกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือกล้อง Total Station ยี่ห้อ GOWIN รุ่น TKS-202 มือ 2 ค่ะสำหรับขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม AREA นะคะ ให้เราค่ะกดเข้าที่ปุ่มเมนูค่ะ จากนั้นนะคะให้กดเปลี่ยนหน้าเพจค่ะ ไปยังหน้าที่ 2 ค่ะ แล้วเลือกเข้าที่โปรแกรม F1 ค่ะ กดเปลี่ยนหน้าเพจค่ะ ไปยังหน้าที่ 2 ค่ะ โปรแกรม AREA นะคะ จะอยู่ที่ F1 ค่ะ กดเข้ามาเลยค่ะ ค่ะเมื่อกดเข้ามานะคะ โปรแกรม AREA นะคะเขาจะมีให้เราเลือกใช้งาน 2 รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะไฟล์ Data นะคะ ก็คือการคำนวณหาค่าพื้นที่นะคะ จากไฟล์งานเดิมที่เรามีเก็บไว้นะคะ ส่วนในรูปแบบที่ 2 นะคะ Measurement นะคะ ก็คือการคำนวณหาค่าพื้นที่จากพื้นที่จริงนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะใช้กันที่ F2 ค่ะ จากนั้นค่ะเลือกเข้า Don't Use F2 ค่ะ ค่ะสำหรับโปรแกรม AREA นะคะ เราต้องยิงคำนวณหาค่าพื้นที่นะคะ อย่างน้อย 3 จุดขึ้นไปนะคะ ตัวกล้องนะคะ เขาถึงจะคำนวณค่าพื้นที่ทั้งหมดมาให้เรานะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังเป้าปริซึมในจุดแรกของเราค่ะ จากนั้นนะคะให้กด Mask เทียบ 1 ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะก็จะรันขึ้นเป็นจุดที่ 2 ค่ะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมในจุดที่ 2 ของเราได้เลยค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังเป้าปริซึมในจุดที่ 2 ของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบ 1 ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะก็จะรันขึ้นเป็นจุดที่ 3 ค่ะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมในจุดที่ 3 ของเราได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังเป้าปริซึมในจุดที่ 3 ของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบ 1 ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะก็จะรันขึ้นเป็นจุดที่ 4 นะคะ หากเราต้องการคำนวณหาค่าพื้นที่ในจุดถัดไปนะคะ ก็ให้ทำตามขั้นตอนเดิมได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะยิงกันแค่ 3 จุดนะคะ เมื่อยิงครบทั้ง 3 จุดนะคะ ตัวกล้องนะคะเขาก็ได้คำนวณค่าพื้นที่ทั้งหมดมาให้เราแล้วนะคะ จะอยู่ที่ 1.831 ตารางเมตรนะคะ เรายังสามารถเปลี่ยนหน่วยการวัดตรงนี้ได้นะคะ โดยกดที่ Unit F3 ค่ะ ค่ะสำหรับหน่วยการวัดนะคะเขาก็จะมีให้เราเลือกใช้งานนะคะ ทั้งหมด 4 แบบนะคะ ที่ F1 นะคะก็จะเป็นตารางเมตรนะคะ F2 นะคะจะเป็นเฮกเตอร์นะคะ ส่วนที่ F3 นะคะจะเป็นตารางฟุตนะคะ F4 นะคะก็จะเป็นเอเคอร์ค่ะ หากเราต้องการเปลี่ยนจากตารางเมตรเป็นตารางฟุตนะคะ ก็กด F3 ค่ะ ค่าหน่วยการวัดของเราตรงนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นตารางฟุตนั่นเองค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานโปรแกรม AREA ค่ะ ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจตัวที่ 1 สาธิตนะคะ หรือจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือ 1 หรือมือ 2 นะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอยขจรสู่ตำบลแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ หากไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้า และสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 02-181-6844 หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไปพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ